I'm walking alone, the streets are empty. The only
โอ้สวยแต่โอ้ มีระบบลากลูกด้วยว้า พี่ยกดัมให้ดูหน่อยพี่ มันมีลูกพ่วงด้วยเหรอ โอ้ เจอของดีแล้วครับ เก้าแสนเก้าครับตัวนี้เพิ่งต่อมาใหม่ด้วย อืมต่อได้สวยดีนะ โอ้แค่สีสวยเลยครับ แสดงว่ารถคันนี้นี่ งัดมาพิเศษเลยนั่นนี่นะ มันเป็นรถขยะกทมหรือเปล่าพี่ มันเป็นรถกระบะดำใช่ไหม อ๋อไม่ใช่รถขยะเป็นรถกระบะรถกระบะดำ ของกรุงเทพครับ เอฟ ที อาร์ สองสี่ศูนย์ นี่ครับหูกระต่ายคู่นะครับ ใครที่กำลังหาอยู่ดูดิกระบะยังใหม่ๆอยู่เลยครับทุกคน กระบะยังใหม่ๆอยู่เลย เก้าแสนเก้า ถ้าล้างออกก็รถใหม่ๆนี่แหละ แชสซีไม่มีบวมนะดู ผมรับประกันเลยไม่มีบวมนะครับดูแล้วนี่ กระบอกก็ เพิ่งจะต่อมา ถ้าต่ออยู่แถวนครปฐมนี่มั่นใจได้เลยครับ เครื่องดีเสียงนิ่ม ดูภายในก่อน
แถมเครื่องเสียงไปชุดหนึ่งพี่
แถมเครื่องเสียงด้วย ไม่
เดี๋ยวเสียเจ้าไหม
เอาไอ รถเพิ่งจะต่อมานี่
ต่อใหม่ครับพี่หวานล้ำทำไม
เครื่องสองสี่
นะครับ นะครับ
ครับหน้าตึกเป็นรถของเทศบาลกทม
ต่อไปใช้พี่
ต่อมานานหรือยังพี่
ครึ่งปีแล้ว
ครึ่งปีใช่ไหมแต่ดูจากวิ่งแล้วมันคงจะวิ่งยังไม่เยอะหรอกสีใน
ไม่ไม่กี่เที่ยวพี่
เออสีในกระบะยังดีๆอยู่เลย นี่นะครับแถมเครื่องเสียงหนึ่งชุดนะครับ สิบสองนิ้วนะครับ ตู้แบนพาร์ท เสียงกลางสองดอกเสียงแหลมสี่ดอกเออเสียงกลางสี่ดอก ฝั่งละสองเสียงแหลม สี่ดอกเหมือนกัน กระหึ่มแน่นอน ขับด้วย power สองตัวนะครับกลางหนึ่งเบสหนึ่ง
น้องพี่
โอ้ตกใจหมดเลย
แสงแล้วแสงแล้วพี่
สุดยอดครับสุดยอดจริงๆ ต่อจาก อู เอส เอส ที นะครับต่อดีมากเลย กระบะสามเมตรแปดยาวยาวสามเมตรแปดสิบกว้างสองเมตรสามสิบสูงหนึ่งเมตรนะครับกระบะ กระบอกหกตันนะครับแกนใหญ่ ภายในแถมเครื่องเสียงนะครับ รถคันนี้คัดมาพิเศษเลย ดูพวกนี้ยังใหม่ๆอยู่เลย นี่ ผมจะแก้มือคันนี้แหละ นี่แก้มือให้กับเสียไพโรจน์นะครับ อ่ะ สวยมากนะครับ สุดยอด แอร์เย็นด้วย แกบอกว่าเอามาใช้อ่ะหัวมันใหญ่เกะกะคือว่าซอยบ้านแกมันเล็กไง สวยนะคันนี้นะ ยังใหม่อยู่เลย เดี๋ยวลองลงดำดู ลองลงให้มัน ดูครับ ตึก นี่ครับ มีเบรกล้ำด้วยนะครับ โอ้โห คือ รถเนี่ยหายากครับสภาพนี้เอาพี่ไอ้เนี่ยมันใช้ได้จริงไหมลูกพ่วง
ใช้ได้ครับพี่ใช้ได้
เอาไปลากอะไร
มาเอาไว้ลากรถติด
อ๋อเวลารถติดรถอะไรเฉยๆ
ใช่ครับ
แต่มันไม่มีระบบลากจูงเป็นเป็นน้ำมันเป็นอะไรไม่มี
ไม่มีไม่มี ไม่มี
แถมไปหมดเลย
ตัดไปเลย
นะครับสนใจนะผมเชื่อว่าหลายคนสนใจ ภาคใต้ ภาคตะวันออกภาคจันทร์ระยองนะ คันนี้นะครับต่อดีนะครับ ดูจากเหลี่ยมลายแล้วโอเคนะกระบะมีเนียม ฝาข้างเปิดบนด้วยอ่ะ
จะได้ครับ
อ่าเปิดบนนะครับเพราะว่าบานพับอยู่ข้างบนเวลาเปิดปุ๊บมันจะขึ้นข้างบนอย่างเงี้ย ไม่ได้แหงนลงข้างล่างนะครับ เออเข้าท่าเข้าท่า ได้มาสดจริงๆเนาะคันนี้เนาะ ภายในหัว
มาต่อใหม่
ภายในหัวอะไรก็ยังยังโอเคอยู่
วิ่งได้หลายปี
เครื่องเสียงทำไปหลายหลายตังค์นั่นน่ะ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น แถมเครื่องเสียงไปเลยห้าหมื่น
เอาไปเลยครับ
มันเกะกะครับผม เสียไพโรจน์บอกว่าเกะกะ เพราะว่าซอยซอยแถวนี้พี่วิ่งอยู่แถวนี้ไหม อืมมันแคบเนาะ ยางพันนะครับยางยางยังใหม่อยู่เลยนะครับยางยังใช้ได้หมดเลยนะหกเส้นนะ ยังใหม่อยู่เลยนะครับยาง ใช้ได้นะครับ ข้างหน้าก็ยังใช้ได้ครับ ผมว่าวิ่งดินนี่น่าจะยังไม่ถึงร้อยเที่ยวหรอกมั้งนี่
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงหรอกเนาะ ที่หินหินกองอยู่นู่นคันนี้ไปขนมาหรือเปล่า โอ้ สุดยอดครับพี่พี่ลองถอยเข้ามาให้ผมดูทรงหน่อยถอยถอยตอนมันขยับ ให้พี่ถอยเข้ามาครับ ใช้ได้นะครับคันนี้ครับ ใครก็อยากได้นะครับรถราคาไม่แรง สวยนะคันนี้นะ ดูระบบไฟติดหมดเลย นะ โอ้ พวกคัสซีนี่สวยจริงๆนะ ว่านะ โอ้โห อ่าที่โถ อ๋อ สวยจริงๆครับ พวกข้างในนี่ยังงามๆอยู่เลยครับ พี่ลองเปิดไอ้นี่หน่อย เปิดไอ้นี่ให้ดูหน่อยเออ ผมบอกเลยรถคันนี้ถ้าไปซื้อตามอูเนี่ย รถคันนี้นะ ถ้าซื้ออยู่ตามอูนะล้างดีๆนะ ล้านสอง
ล้านสองพี่รุ่นนี้
อ่าล้านสอง
หน้าตาเดิม
อันนี้ขายจริงนะไม่ได้พูดเล่น อย่าหัวเราะสิขายจริงใช่ไหม
ขายจริงครับ
ขายจริงเนาะเออ ไม่ถ้าหัวเราะนี่ผมคิดว่าเสียไพโรจน์แซวหรือเปล่า
ขายจริงเลยครับ
ขายจริงเลยเนาะคันนี้เนาะ
เงินมารถไปเลยครับ
อ่าเก้าแสนเก้านะครับ รถอยู่ที่ บางแพนะครับบางแพ นะครับผม อืมเฉพาะเครื่องเสียงก็กินขาดแล้วพี่น้องห้าหมื่น นะเครื่องเสียงนะ เหล็กดำอะไรก็ ต่อดีนะครับทำได้ดี โอ้แถวภาคกลาง เชสซีสวยนะครับ เชสซีไม่มีบวมเลย กล้าโชว์ตรงนี้เลยครับไม่มีบวมนะครับเชสซี กล้าโชว์ให้ตรงนี้เลยครับ ถ้าผมบอกว่าสวยก็คือสวยนะครับ ไม่งั้นผมไม่มามัวถ่ายหรอกครับ ฝาข้างเนี่ยเวลาเราเปิดน็อตเนี่ยมันจะเปิดจากข้างล่างขึ้นนะครับเพราะว่าบานพับมันอยู่นี่ ตรงนี้มันจะอ้าออกนะครับมันจะดีเพราะว่ามันจะไม่หนักเวลาเรา โกยอ่ะเราโกยดินเสร็จแล้วเราจะต้องดันขึ้นอันนี้มันไม่หนักนะครับ รถต่อใหม่ๆเลย รถจอดรถจอดพี่น้องรถจอดมาเด้อมาดูรถจอด ไม่เอาอย่างนี้จะเอาอย่างไง นะครับมีตรงที่วางล้ออะไรด้วย เดี๋ยวให้ดูภายในอีกรอบ พวกเนี่ยพลาสติกพวกนี้ยังดีๆอยู่เลย ขอบประตูประตูงานสีให้เขาเลยครับงานสี ทำสีได้เนียนกิ๊กจริงๆทำสีได้ดีจริงๆนะครับ นี่ครับ เฉพาะเครื่องเสียงนี่ห้าหมื่นนะครับ ระดับนี้แล้วเขาไม่โกหกนะครับ ระดับเสียแล้วเนี่ยเขาไม่มีโกหก เหล็กพวกนี้ยังดีอยู่เลย อันนี้คือน่าจะไม่ใช่รถขยะ มันน่าจะเป็นรถดัมมาก่อน รถดัมเหมือนคันนั้นอะไปดูคันนั้น นี่เป็นรถดัมแบบนี้ แล้วเขามาทำกระบะใหม่ แกเอารถเข้ามามีแต่สภาพดีๆทั้งนั้นเลย กันชนก็ย้ำหมุดให้อย่างดี ถึงจะไม่เลทก็ย้ำหมุดให้นะครับ ดูแกได้รถเข้ามาสภาพดีมากเลย ภายในนี่ อย่างงามอ่ะ รักษารถสวยครับ ตัวนี้น่าจะไม่ใช่สองสี่ <coughs> ตัวนี้น่าจะเป็นเครื่องสองร้อยนะตัวนี้นะ เดก้า forward นะครับ เครื่องสองร้อยครับ รถบ้านเรารถเทศบาลบ้านเรา อ่าโอเค นะครับใครอยากได้ก็เชิญ นะครับเชิญเลย สวยมากคันนี้
ขายได้มาดีครับพี่ นี่เบอร์พี่เบอร์อะไร
อะไรนะพี่
ผมจะดู YouTube นั่นไง
อ๋อเปิดเข้าไปดูเลย
มีมีเฟซป่ะ พี่เป็นเพื่อนเฟซผมไหม